เพลินพุงวันนี้จะพาไปเที่ยวตลาดเก่าหัวตะเข้อยู่แถวๆลาดกระบังในกรุงเทพซึ่งตลาดที่นี่ครับมีทั้งของคาวของหวานและของเล่นย้อนยุคบอกเลยมาที่นี่เหมือนได้พักผ่อนใช้ชีวิต slow life จะเป็นยังไงก็เชิญรับชมได้เลยครับ ได้ออกกล้องเหรอได้ออกกล้องเหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับ ลองชิมดู โป้งหนึ่ง
อืมกัดไป
ไหนดูดิดูข้างในดิ
มีแต่แป้ง <chuckles> แต่แป้งลุงเขาอร่อยเนาะ
เขาทำ3ชั้นเนี่ย ไส้กรอกหมูบอกรสดั้งเดิมนะ
มันไม่ใช่กลิ่นวานิลา มันเป็นแป้งแบบแป้งอร่อยอร่อยอ่ะ
โบราณโบราณเนี่ยเหรอ
อืมอืม
กลิ่นแป้งมันหอมมากเลย
กลิ่นน้ำลายเขาหรือเปล่าที่แรง <chuckles>
น่าจะใช่แล้วแหละ เขาทอดใหม่ๆมันก็แบบมีความนุ่มๆฟูๆ
ๆอุ่นๆอุ้ยควันยังออก <chuckles>
อุ้ย ไหนใช่เหรอ อร่อยมากเลย
จิ้งจก5 บาทตุ๊กแก5 บาทรถ 5 บาท
นี่ อะไรตุ๊กแกอย่างละ5 บาท เคยเล่นนี้ไหมนี่
<chuckles>
คืออันเนี้ยข้างในมันจะเป็นเหมือนแมงสาบเอาหมากฝรั่งอย่างเงี้ยแนวเนี้ยคือเด็ก90 ยื่นให้เพื่อนแล้วเปิดมันจะเป็นแมงสาบกระเด้งออกมา
เออ ยื่นให้เพื่อน ใช่
เดี๋ยวนี้หมากฝรั่งแบบนี้ก็ไม่มีขายแล้ว นี่ 90จัดเลย
เอ้ยยังมีอยู่ยังมีอยู่
จริงเหรอยังมีแบบนี้อยู่เหรออันนี้นี่มีสารพัดจริงๆนะ
อันนี้จิ้งจก5 บาท
เอาจิ้งจกมาตัวนึงมีไก่โอกด้วย โยโย่สกายแลบ มีไฟหมุนนี่เป็นยังไง
15 บาทกระเทียมเหรอ
กระเทียม
เอ้ยอย่างละ6 บาทเองอะ
เอา
ไปปลาเพื่อนเหรอ
ปลาเธอนั่นแหละ
แจ่มว้าวยี่ห้อแจ่มว้าว <chuckles>
จำว้าวอุ้ยของเล่นเพียบเลยมีข้าวเกรียบมีขนมสมัยก่อนนี่ตูมตาม
เอ้ยตูมตาม
อุ้ยมันมีหลายรสเหรอ
บาร์บีคิวรสนม
อ้าวจริง
แล้วก็รสดั้งเดิม
อ้าวเพิ่งรู้นะเนี่ยมันมีหลายรส
นี่ไง เอาไหม
เฮ้ย
นี่รสบาร์บีคิว
อ้าวเหรอเซเว่นมีขายปะ
ไม่แน่ใจ
เฮ้ยไม่เคยเห็น
ส่วนใหญ่อะที่เห็นจะเป็นอันนี้
มันจะเป็นดั้งเดิมกับโนมันดั้งเดิมกับข้าวโพดอะไรอย่างงี้ปะ
กับนม ใช่
เฮ้ยเอา
บาร์บีคิว
โป๊ะแตกเหรอ
ปอแปะ ในปาก
ใช่เหรอ
ใช่
อ๋อมันคือป๊อปแปะเหรอครับ เอาละ
อ๋อ
เรียบร้อย เฮ้ยอันนี้มันคือเลทิม
คืออะไรอะ
เฮ้ยมันคือไอแผ่นบางๆอ่ะแผ่นบางๆหยิบมาแล้วก็
ลูกอมชนิดแผ่นโอ้คุ้นๆอยู่นี่ไงเอาวางบนลิ้น
ใช่
วางบนลิ้นกิน
อุ้ย เขาเก็บไหมเขาอยากให้แม่ไหมห่อละ 15 บาท
5 บาท เอาไปให้แม่กินสองอันอะ
เบิ่มบาย ประมาณนี้ก็ได้ครับ คือร้านนี้จะเป็น feeling แบบขายแบบเขาเรียกว่าร้านขายอดีต นิยามว่าเป็นร้านขายอดีต ขนมเก่าๆสมัยก่อนหรือของเล่นเก่าๆที่หายากๆ97 บาททั้งถุงนะ
97 ค่ะ
97 บาทค่ะ
ทั้งของเล่นทั้งของกินนะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ ลองกินดูทุกคน เพราะว่าผมเห็นแล้วแบบมันต้องใช่แหละ ใช่สิ่งที่ผมคิดอะเนี่ยพอเราแกะห่อมามันจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยเห็นปะมันจะอยู่ในตลับหรืออยู่ในกระปุกเว้ยคลาสสิกคลาสสิกนะ อ๋อนี่มันเป็นแผ่นบางๆอย่างนี้ มันเป็นแผ่นบางๆใช่เลย นี่คือรสชาติวัยเด็กเลยกลิ่นมันเหมือนยาสีฟันอะมันเป็นรสเปเปอร์มินต์เปเปอร์มินต์มันจะกลิ่นมิ้นท์มิ้นท์ถ้านึกไม่ออกก็คือเหมือนเราแปรงฟันตอนเช้าเลยกลิ่นนี้เลย ไม่แน่ใจกล้องเห็นชัดไหมว่ามันบางๆอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราก็เอาใส่ลิ้น แล้วมันจะละลายละลายแบบติดเพดาน มันเหมือนอารมณ์ feeling แบบดับกลิ่นปากกลิ่นอะไรที่มีกลิ่นแรงๆอ่ะใช้อันเนี้ยน่าจะช่วยได้ ไม่แน่ใจว่ารุ่นเนี้ยไม่น่าทันแล้วจริงๆ ลองหากินดูนะอันเนี้ย คิดถึงวัยเด็กจริง
อ๋อ <chuckles>
ๆ ต้องเอาแตะลิ้น เย็นๆไหมเย็นๆติดเพดานแล้วเดี๋ยวมันก็ละลาย
อืม เย็นๆติดเพดานอยู่
เฮ้ย อันนี้อีกร้านหนึ่งมีลูกโป่งวิทยาศาสตร์ อันนี้ลูกอมนะ อันนี้มีลูกอมข้างใน
แต่ว่าหลอดใหญ่มันจะบีบง่ายกว่า
แค่ อ๋อ ตัดตูดแล้วบีบจากตูดเลย มันปิ้นเองเลยนะพลาสติกก็ต้องเป็นอันเล็กนะนั่งเดิม เราเอาอันใหญ่ไปเลย
เอาใกล้ๆกัน
ร้านนี้นี่มีไฟเย็นนะ อันนี้ระเบิดควัน เปียกปูนอุ้ย เอา
ขายยังไงคะ
ตัวละ20ค่ะ
อันนี้เป็นกะทิกับอันนี้เป็นมะพร้าว
แต่อันนี้หมายถึงเป็นกะทิให้ไหมครับ
ไม่มีค่ะก็คือเป็นกะทิ
ไม่มี
ก็คือกินอย่างนี้
เอ้ยเป็นมะพร้าวอย่างเดียวใช่คือบาง
กินกับ
อ๋อ
คนอ่ะไม่ทานเป็นตัวกะทิก็จะเป็นเลือกเป็นตัวนี้
มะพร้าว
อ๋อ ก็คือ
แต่มะพร้าวจะเป็นมะพร้าวอ่อน
มันจะเป็น feeling เหมือนเรากินโบราณที่เขาหั่น
ใช่ใช่
แล้วก็จะมีมะพร้าวโปะด้านบน
แต่ของ
อ๋อ
ใช่แต่ของหนูจะเนื้อมันจะนิ่มกว่านั้นเนื้อมันจะเป็นเนื้อเดียวกับ
เฮ้ย น่าสนใจ
มันเป็นทางเลือกของคนที่ไม่ทานกะทิ
ลองดู ก็อย่างละอันไหม เป็นไง
อืมบูดปะเนี่ย <chuckles> เฮ้ยแต่อร่อยอร่อยมันเป็นแบบสตรอเบอรี่โยเกิร์ตอะแล้วแบบร้อนๆแล้วสดชื่น
เฮ้ย เวอร์แล้วเวอร์แล้ว ปังเนยวิปกล้วยปังที่เขาทาเนยเข้าไปแล้วก็มีกล้วยแล้วก็มีวิปครีมด้านบนคือเห็นชื่อแล้วมันน่ากินไง ขนมปังเขาดีเนี่ยขนมปังเขา มีความแน่นๆทาเนยมาแบบน่าจะเป็นเนยเค็มมีความเค็มอ่อนๆใช่ไหมแล้วด้วยกล้วยหอมๆแล้วตัววิปครีมทำเป็นแบบให้มันแบบสดชื่นอ่ะเพิ่มความสดชื่นของอันนี้อุ๊ยอร่อยนะ นี่แล้วเราสั่งพิซซ่ามาทุกคนอันนี้เป็นพิซซ่าผักโขมกลิ่นหอมมากแล้วเหมือนแป้งเขาจะเป็นแบบ handmade นี่ผมสั่งเป็นแป้งหนานุ่มจริงๆเขามีแป้งบางกรอบด้วย อุ๊ย อร่อยมาก ข้างในมันมีความฉ่ำๆเว้ยฉ่ำซอสเว้ยแล้วขนมปังมันมีความนุ่มๆส่วนผักโขมมาดีใส่ซอสเยอะๆฉ่ำๆหอมบวกกับชีสมันนัวๆอุ๊ยอันนี้อร่อย อร่อยมาก99 บาทโคตรคุ้มอ่ะจริงอยากให้ดูตรงนี้ว่ะดูดิ ดูขอบดิ เห็นป่ะ โอ้โห
คือรู้สึกได้ถึงความแบบมันเบาๆ
เออ
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยนะอร่อยนะ
คือมันไม่ใช่แบบพิซซ่าเจ้าดังที่เรากินกันประจำอะ แล้วพอแบบมันแตกต่างใช่ปะมันก็จะดูแบบแปลกใหม่สำหรับเราแล้วมันอร่อยอะ
ใช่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 
โอ้
เปิดกันด้วยไก่ขันปังเย็น40 บาท
เริ่มต้น35แต่ถ้ามีวิปครีมมัน40ไง
อร่อย
เอกอีเอกเอก
นั่งกินฟังเสียงไก่ขัน
อร่อย
มีความแบบหวานๆขมๆ
ขมขม
แต่ไก่แย่งซีนเยอะเลย
ที่นี่เขาเน้นขนมเนาะ รู้สึกขนม
feeling ที่นี่มันจะเป็นออกโบราณโบราณ slow life ส่วนใหญ่จะมีพวกแบบของจุกจุกจิกจิกพวก
ใช่ใช่
ขนมปังพวกขนมต่างๆ
อืมอืม
ถ้าของกินจริงๆจังๆก็จะมีร้านด้านหลัง
อืม
เป็นร้านด้านหน้าก็จะมีผัดไทยจะมีร้านที่เป็นอาหารตามสั่งแต่ละร้านมันก็คละคละกันไปอ่ะลองกินอันนี้ดูบ้างปังไส้ทะลัก
ทะลัก อ่ะ
เอะเอะอะไรอะ
เอ๊ะ <chuckles>
ขนมปังนุ่มและหอมไส้หอมมาก
ว้าว
ขนมปังดีมากเลยอะ มันนุ่มๆละมุนละมุนไส้ก็ดีไม่หวานมาก
อืม ขนมปังอร่อย
เรามากินผัดไทยหอยทอดดีกว่าคือจริงๆอ่ะตอนที่เรามาเนี่ยคนเยอะมากโดยเฉพาะน้องๆที่เขาเรียนโรงเรียนในเนี้ยคือคนเยอะมากแล้วครับไม่รอดครับผมซึ่งผัดไทยน่ากินมากแบบ feel แบบบ้านๆนะซึ่งป้าเขาบอกว่าปรุงก่อนชิมไม่ใช่ชิมก่อนปรุง เป็นรสชาติผัดไทยแบบออกบ้านๆ feel แบบโบราณโบราณเปรี้ยวนำหวานตามเปรี้ยวมะขามมาเหมือนน้ำผัดไทยเขาเป็นน้ำแบบน้ำมะขามนะปรุงสดอร่อยมากเพราะว่ามันเปรี้ยวนำแล้วผมเป็นคนกินเปรี้ยวไง feeling แบบดีแล้วเส้นเนี่ยเส้นเหนียวนุ่มมันไม่ใช่เส้นจันทร์แต่รู้สึกว่ามัน feel แบบคล้ายๆกันจานนี้40 บาทมีกุ้งให้ด้วยเรามาลองหอยทอดดูบ้างเราสามารถใช้มือหยิบได้เลยหอยทอดอะอย่างกับพิซซ่า อ้าวนี่ หอยทอดดีมากกรอบแล้วรสชาติมันก็จะเป็นแบบแป้งแบบกรอบไปเลยแบบเขาทอดแบบกรอบแบบกรอบทั้งแผ่นเลยอ่ะไม่มีส่วนนุ่มเลยแต่ไข่เขาก็มีความแบบเหมือนเอาไข่มาตัดเลี่ยนปกติถ้าแป้งเปล่าๆกินมันจะเลี่ยนๆหน่อยผมรู้สึกว่าเป็น feeling แบบผัดไทยบ้านๆหอยทอดบ้านๆเหมือนแบบแม่ทำให้กินอ่ะแต่เป็นรสชาติที่แบบอร่อยอ่ะกินแล้วแบบไม่ต้องปรุงกินแบบได้บรรยากาศดีๆเสียงไก่ขันอยู่ด้านหลังอุ้ยโอเคแล้วแหละผมว่าโอเคที่สุดละ นี่อันนี้คือร้านในตำนานที่ถ้ามาที่ตลาดเก่าหัวตะเข้เนี่ยต้องมาคือร้านบะจ่างที่อร่อยที่สุดในโลกอันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นเขาเขียนไว้เลย
ชื่อร้าน
<laughs> ชื่อร้าน
ชื่อร้านเขา
แถมไม่พอนะป้ายข้างบนเนี่ยเขาเขียนว่าอร่อยจนลืมทางไปเยาวราชนี่คุณป้าทำเองขายเองใช่ไหมครับ
ทำเองค่ะ
ครับ
ตั้งแต่ลูกเล็กๆตอนนี้ก็40 กว่ากันแล้ว
โอ้
แสดงว่าก็ประมาณ40 กว่าปี
คือทีแรกนะคุณไม่ได้ทำขายนะคะ
ครับ
อ๋อเทศกาลเทศกาล
ทำจากเทศกาล
อ๋อครับ
ไหว้บ๊ะจ่าง
ค่ะแล้วก็ทำมา20-30 ลูก
อ๋อ
ก็พอไหว้พอเขาคนเขาได้กลิ่นเขาก็ขอซื้อเราบอกเราขายไม่ได้
อืม
พอเราทำไหว้หนักๆเข้าก็เลยกลายเป็นทำขาย
อืม อ๋อครับ
อ๋อ
ลูกค้าก็เลยติดใจ
ติดใจ
ค่ะลองเอาไปทานดู
ได้เลย ได้เลย
ได้ครับยังไงขอบคุณมากเลยคร
ขอบคุณนะคะขอบั
ขอบคุณนะ
บ
คุณค่ะ
คะค่ะ
ครับ นี่แหละครับผมตลาดเก่าหัวตะเข้พามาดูบรรยากาศแบบ slow life ถ้าใครสนใจก็มาได้แถวลาดกระบังในกรุงเทพนี่แหละไม่คิดว่าจะมีสถานที่นี้ในกรุงเทพนะ
อืม คือแบบว่าเป็นบรรยากาศที่แบบชิลมากอ่ะเออ
ชิลบรรยากาศดีเสาร์อาทิตย์จะคึกคักหน่อยถ้าใครชอบก็สามารถมาได้ครับผมที่ลาดกระบังเดี๋ยวทิ้ง
อืม
location ไว้ให้สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนวู้ฮู้ไปบ๊ายบาย